สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาพบ
ตอนนี้
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์
กับช่องสตาวินนาคทองเพชรนะครับผม
ใช่
มึงทะเลาะกันทุกคลิปเลย
เรากลับบ้านกันเนี่ย
วันนี้เราจะมาครัวไม่เตี๊ยม เตรียมนิดนึง
พรีเมียม
ที่สถานที่
เตรียมสถานที่คือตอนนี้เราอยู่ที่
cut raw and
Raw and Grill and Grill นะ
อธิบายให้ฟังว่าเราสามารถหยิบอะไรก็ได้คือกูไม่อยากไปพูดข้างในว่าเจ้าของอยู่ เมื่อกี้มี10,000
พันหมื่น จริงเหรอ
จะไปเอามีดแล่แล้วจะเอากลับไปฝากแม่กูด้วย
กลับบ้าน มีดไม่เดี๋ยวเอาไปอวดในคลิป
อ๋อเดี๋ยวไปอวดเดี๋ยวไปอวด
เอออวดในคลิป
เราใช้อะไรก็ได้แบ่งกันคู่เดิม มึงกับสาม
ฮัลโหล
เราจะมีเด็กฝึกมาด้วยเดี๋ยวทีมงานไม่
มาดิมาดิ
หันกล้องเร็ว
ชื่อแพรค่ะ
หิวหิวหิว
ข้าวเหรอต้องเปิดวาร์ปปะ
R I A E R I A E P A P E A R ค่ะ underscore 2ตัว
เด็กฝึกงาน
เด็กฝึกงานเด็กฝึกงานใหม่
เมื่อยว่ะ
นวดตีนให้เสียหน่อยเว้ย
ฝึกงานเป็นอะไร
นั่งเฉยๆ
อ๋อ
คนเราต้องทำงานต้องมีกำลังใจทำไมมันเงียบ
ไม่รู้จะเข้าตรงไหน
ไม่รู้จะเข้าตรงไหน
เข้าไปข้างในดีกว่า
เข้าข้างในเข้าข้างในข้างในเนี่ย
เชิญฮะเชิญฮะเชิญ
อย่าเกาะกูดิ
ไม่บอกแล้วทีมงานกระปี้กระเป๋าเนี่ย
เดี๋ยว
คือเราจะแบ่งเป็น2ทีมก็คือมีผมเต้แล้วก็
แบงค์สามกินเป็นอย่างนี้
แล้วก็อย่างนี้
ไม่ใช่
พี่ใหม่พี่ใหม่ก็ยังไม่ถอด
แต่กูโสดแล้วกูทำอะไรไม่ได้
โสดเหมือนกันนะคะโสด
ใช้มีดอย่างมีสตินะครับอย่ามัวแต่มองเด็กฝึกงานมือโอ้โหบอกตัวเองก็คือเราจะหยิบวัตถุดิบในตู้นี้อะไรก็ได้
พี่นี่ผมใช้ได้หมดเลยเหรอ
พี่พูดเองนะครับ
ได้เลยทั้งโต๊ะเลยค่ะ
อุ้ยฮัลโหลแม่อยากกินอะไรอะฮัลโหล
วัตถุดิบมีอะไรบ้างมึงรู้ป่ะเนี่ย
นี่คือปลาอามาจิตัวเดียวในตู้
เหรอ
ใช่แล้วก็มีแซลมอน2ชนิดมีนอร์เวย์กับทัสมาเนีย
ใช่ไหมครับ
ใช่ นี่
อยู่นี่คือจะเอากลับใช่ไหมจำไว้
100%แม่ต้องได้กิน วันนี้แม่ฉันต้องได้กินปลา
เนื้อ
อันนี้เนื้อไปฝั่งซุงเลยครับพี่แนะนำได้เลย
พี่ดีกว่าพี่ดีกว่า
เนื้อก็จะมีเนื้อ US Prime นะครับ แล้วก็มีเนื้อวากิวออสเตรเลีย มีเนื้อจากอาร์เจนตินาครับ แถวนี้จะไดเอทนานสุดอยู่ประมาณเดือนนิดๆครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะอยู่ประมาณครึ่งเดือนครับ
ผมบอกเลยอันเนี้ยไดเอทไม่ถึงเดือน
ครับ
หมดวันนี้แน่นอนแน่นอน
แล้วเราทำกันไงเนี่ย
ไปมึงก่อนกูให้เกียรติมึง
ไม่เอาให้มึงก่อน
ฝังสุกฝังสุก
แพ้ให้ใครก่อนดี
เออดี
ฮะ
ขอ
พูด
ให้เกียรติพ่อละกัน
อ่ะโชคดีมึงไปก่อนเดี๋ยวกูนั่งดูทำเฮ้ยเยอะมึงเอา
มึงกลับบ้านไป
สามแบบมึงถูกเอาเป้าเดียวมึงปิดตาด้วย
หนึ่งสอง
เอาอีกที
หนึ่งสอง
อีกที
หนึ่งสอง
เฮ้ยมึงแพ้
ไอ้เต้ชนะ
ชนะก่อน
เราชนะแล้วไปเลย
เอาชนะไม่ได้ก่อนเหรอ
มึงไปก่อนเลย
เออนี่ดีกว่า
ไม่ต้องนานนะ
เออกู เนื้อดิบเดี๋ยวกูพามึงทำก้อยเนื้อ
เอาเลยเอาเลย
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ
ว่าอย่างนี้ดีกว่า
ตัวเองใส่ดีๆนะเข้าใจไหม
ได้ค่ะ
อันนี้คิดยังว่าจะทำอะไร
มันจะค่อยๆไหลออกมา
คืออันนี้น้องรอกินอยู่นะ
แบงค์หมื่นนะ
มีดเหรอนี่มีด10,000เลยเหรอ
ไม่มึงดูก่อน จะได้อะไรมึงดูก่อน
ผมคิดออกแล้วเมนูหนึ่ง
อ่ะ
กูจะทำจานหนึ่งเป็นซาซิมิเว้ย
กินได้แค่นี้เหรอวะ
มึงใจเย็นๆก่อนดิเราต้องดึงรสชาติ
เครื่อง ปรุงมีตั้งเยอะ
กูหิวว่างั้นเถอะแหละกูอยากกินอันนั้นก็เดี๋ยวจะมีโอตาเตะฮะ
โอตาเตะคือ
อยู่ในจานแล้วก็มีแซลมอนกับปลาฮามาจิในจานมึงอะมีหน้าที่หั่นเมนูนั้นกูให้มึงทำ
ได้
โอ้โหมียันปลาหิมะไอ้ทุง
กูจับแล้วกูเกรงใจวะ
กูโคตรเกรงใจนะกูกลัวมากเลยนะพี่จริงเหรอพี่ตีสโคปมาให้ผมก็ได้นะ
เต็มที่เลยครับ
โอ้โหดูพี่เขามองกูดิกูไม่กล้าใช้เลย
นี่คืออะไร
คืออะไรบ้าง
ปลาหิมะครับ
นี่คืออะไร
ปลาหิมะ
ชัวร์ปลาหิมะแต่จริงๆมันคือปลาอะไรนะพี่เขาเรียกปลาอะไร
เอ็มมาถ่ายก่อน
ตัวนี้คือ Chilean sea bass ครับ
ที่เขาเรียกว่าหิมะใช่ไหม
ครับคือปลาหิมะเนี่ยก็คือปลาที่เนื้อขาวแล้วมีไขมันสูงคือสายพันธุ์ที่เรามาใช้ได้เนี่ยก็มี Chilean sea bass มีกินดาราครับ
ครับคือปลาหิมะไม่มีจริงหรอกในโลกรู้จักแต่ชื่อแต่รู้ว่ามันไม่ใช่ปลาหิมะอันนี้ทำสเต็กโอ้มีฟัวกราด้วยเหรอพี่เก่งนะเนี่ยตอนเนี้ย
เติม เติม อันนี้
ทำเป็นปะทำเป็นปะ
ทอดไปอ่ะ
เฮ้ยแม่งกูได้เนื้อนะ
เอาน้อง
เฮ้ย
โอ้ย
มาอย่างนี้เลยเหรอ
เยอะไป
เขาบอกให้หยิบมากูก็หยิบมา
หาที่วางก่อนที่ไม่เปียกเดี๋ยวมันเสียอ่ะสามหยิบมึงจะได้มีหน้าที่
โอเคได้ละ
นี่กล่องไม้กล่องไม้
โอ้โหดูมึงใช้เพื่อน
อันนี้คือแบ่งหน้าที่กันอย่างนี้เลย
กล่องไม้
โอ้เป็นลูกกระจอก
เออกูไม่เรื่องกระจอกเรื่องทำอาหารไม่ได้จริงว่ะคือ
เก่งเหรอ
ผมไม่เก่งจริงโอ้นี่ไงปลาแซลมอน
เก่งอ่ะ เอาเลย
เอามา
เปิด
ว้าว
มึงเลือกมา
แล้วอ่ะ
ดีๆนะ ชิ้นนี้นะทั้งชิ้นนะ
ชิ้นนี้
ฮามาจิฮามาจิด้วยเล็กไป
เอา
เอาสองชิ้นนะคะ
สองชิ้นอ่ะ
โอ้ใหญ่ไป
อันนี้อ่ะ
เออแค่นั้นแหละโอ้ยแทบหนีบมือโทษนะครับ
หั่นยังไงนะ
หั่นให้เสมอต้นเสมอปลายทุกชิ้นต้องเท่ากัน
หั่นไปเลยนะ หั่นไปเลยใช่ไหม
อยากแนะนำว่าจานกับมีดนะครับถ้ามีดโดนจานเดี๋ยวมีดจะบิน
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ
มีดเขา
ซึ่งพอมีดบินเราจะสไลด์ตามแล้วเรา
10,000 นะเว้ย
ไม่ได้
จะไม่สวย
โอเคครับอ่ะ ลองกินก่อนครับ
เฮ้ยจริงว่า
เออกูให้คะแนน
ไม่แล้วทำไมมึงให้น้องคนเดียวอ่ะ
เอาเลย
ปงเพื่อนตั้งเยอะให้น้อง
ค่ารอครับค่ารอครับค่ารอครับ
มึงทำฟัวกราเป็นปะ
อัน โอ้โหถามใครไม่เป็น
อ่ะมึงไปตั้งกระทะก่อนนะ
ไม่
โอเคมา
เดี๋ยวกูให้มึงทำ
มึงทำอะไรดีวะ
ที่นี่เครื่องครัวเขาครบนะครับพี่ครับใช้ไงครับขอคนหนึ่งครับ
ใช่ เครื่องเขาล้ำเครื่องเขาล้ำ
เครื่องเขาล้ำครับ
ห้ามจับตรงนี้นะครับเพราะมันจะร้อนหลังจากที่เราทอดไปประมาณ
ครับ
2-3 นาทีเดี๋ยวมือจะ ถ้าเป็นตับห่านผมแนะนำทอดโดยไม่ใช้น้ำมันเลยครับ
อ๋อลงไปเลยใช่ไหม
คือถ้ากระทะร้อนแล้วครับตับห่านจะไม่ติด
ปล่อย อ๋อ
เราข้างนอกจะกรอบเกรียมแล้วเราจะไม่มีกลิ่นของน้ำมันอย่างอื่นมานอกจากน้ำมันจากตับห่าน
ฟัง
อ๋อ
เท่ากับรอกระทะร้อนแล้วใส่ไปเลย
ทอดไปเลย
ใช่ครับ
มึงรับผิดชอบอันนี้ไป
ของทีมเราเสร็จแล้ว
ตอนนี้ขอเปลี่ยนเมนูปลาหิมะมันดูไม่มีอะไรเกินทางร้านแนะนำมาให้ทำเป็นลาวิโอลี่ซอสอะไรนะซอสกระเทียม
ซอสโฟกะ
ทำนี้
นี่มันคือเกี๊ยวแบบนี้ ทางร้านเป็นสูตรทางร้านทำมาเดี๋ยวเขาจะทำสูตรมาให้เราเดี๋ยวผมอาจจะไปทำอันนี้เสร็จแล้วก็จะต่อด้วยสเต็กเนื้อ
วันนี้แบงค์ดูโลกๆอ่ะ
โอเคครับไปเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยไป
ผมจะเป็นผู้ช่วยแบงค์แบงค์อยากได้อะไรบอกกู
โอเคอยากได้จานมึงไปจัดจานรอเลยเดี๋ยวกูจะต้องลงเกี๊ยวอย่าแตกนะ เงินค่าตัวมึงเลยนะก็เดี๋ยวเราจะรอน้ำมันนี้เดือดแล้วเราก็จะเอาลาวิโอลี่อะไรเนี่ย
ลาวิโอลี่
ต้ม2 นาที แต่ระหว่างนั้นเราจะทำซอสก่อน
โอเค
ซอสอันนี้ก็คือเราจะใช้วัตถุดิบเดิมก็คือ น้ำมันฟัวกา
น้ำมันโฟกายังอยู่ไงก็เดี๋ยวแบงค์จะไปทำซอสต่อ
เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมกับหอมเข้าไปผัดก่อน
เทียม
นี่เอาไม่รู้อะมั่วเอาอย่างละช้อนแล้วกัน
โอเค
ช้อนห้ามใช้ซ้ำนะจ๊ะ
นี่ที่นี่เขาดีมากคือแบบเขาใช้ครั้งเดียวอ่ะใช้ครั้งเดียวล้างเลยเขาจะไม่ใช้ ซ้ำกับอย่างอื่น
ก่อน ผัดให้หอม ดีดีทำดีลูกทำดี นี่เป็นครีมจากฝรั่งเศสพี่เขาบอกใช้ประมาณ20 OZ อ่ะ
ออนออน
1/4 ออน
โอแซด
กูเล่นมุกไม่ยากครับใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยไม่ต้องรอร้อนฮะ
นี่ร้อนแล้ว
แล้วก็ผัด
กูนึกว่ากูทำ
เชิญครับเชิญครับ โอ้
โอ้โหหอมมากแล้วเราก็จะใส่
ไอ้แบงค์หล่นไอ้แบงค์หล่นอย่าเอาใส่เข้าไปนะอย่า
นี่แหละ
ไอ้แบงค์
การทำอาหารไม่มีคำว่าผิดไม่มีคำว่าถูกครับมันก็เหมือนศิลปะครับกูทำได้แค่นี้แหละเดี๋ยวนี้เราจะสะเด็ดน้ำนิดนึงแล้วมาผัดอีกรอบหนึ่งพี่เชฟเขาแนะนำมา
โอเค
มันเรียกว่าอะไรนะ
สะเด็ดน้ำ
ลาวิโอ
เรา
ลาวิโอลี่
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะไปทำเนี่ยผมจะทำสเต็กต่อ
บางเลย
เฮ้ยน่ากิน
บางปะ
เราจัดจานแบบมินิมอลแฮปแช่
กูจะเทน้ำมันลงมา โอ้โห4 เมนูเลย
เก่งจังเลยอ่ะทำอะไรบ้างเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
หั่นอันนี้เมนูเขาเรียกหั่นอย่างเดียว
อันนี้หั่นแล้วนะ
ผัดอย่างเดียว
ผัดเนี่ย
อันนี้ทอดอย่าง
ย่าง
อย่างเดียว มึงคิดได้ไง
ยอด
คือผมบอกก่อนว่าร้านนี้ก็วัตถุดิบเขาดีครับไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ
ยังไม่กินเลยรู้
เชื่อกูดิตาเดี๋ยวไปดูทีม
เฮ้ยเราจะไม่ลอง
โอเคครับผมมาถึงตาผมละ ทำอะไร
ฮ่าฮ่า
เป็นไร
ฮ่า
เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เอ้าสบาย
มีเมนูยังมีแล้วแหละ
คือจริงๆคิดไว้ในหัวแล้วซุงไอ้ที่เราไปญี่ปุ่นชื่ออะไรนะวากิวอะไรนะ
ทำไมโยนให้กูอ่ะ
คือของผมนี่เดี๋ยวจะทำวากิวยูเกะ
คืออะไรคืออะไร
เหมือนมึงเก่งอะ
ธรรมดาคือบอกเลยตอนที่ไปญี่ปุ่นไอ้ซุงโคตรชอบเลย
กินทุกวัน
เออมันไปกินทุกวันเลย
อันนั้นเป็นขีดนะครับ มันหั่นไม่ได้ถ้าหั่น
เขาต้องหั่นฝั่งนู้นใช่ไหม
อันนู้น
นี่เหรอ
เขียงเนื้อดิบที่นี่เขาจะบิบแบ่งเขียงกันหมดเลยนะ
ใช่
เนื้อดิบเขียงปลา โอ้มีท้องด้วย
เคยมีประสบการณ์กับการปั้นข้าวแม่งปั้นยากมากเขาต้องปั้นมือเปล่านะจริงๆอ่ะ
มึงไม่ต้องหรอกใส่ข้างนึง
ทำไมอ่ะ
เค็ม
เราจะต้องรู้วัตถุดิบก่อนแล้วเราต้องชิมก่อน
พ่อครัวห้ามกินแต่มึงแดกเอง
โอ้โหเต้
โอ้ย
อุ้ยเราก็แย่งมาเลยเฮ้ยได้
ทำไมปั้นออกมาเหมือน5 บาทเลยอ่ะเหมือน5 บาทในตลาดอ่ะ
พอดีคำไง
เออพอดีคำเดี๋ยวผมจะให้ดูความกดดันของการทำงานนะครับ
เออมึง
เดี๋ยวมากดดันผม
วาซาบิอยู่
ผมมีมีดนะนี่รู้จัก chef's table ไหมนะ chef's table
วาซาบิน้อยไปอ่ะ
มึงไม่ต้องกินละกูกินเอง
โอ้ ว่ามึงหิวแล้วนะ
มึงสนองนี้ตัวเอง
บอกเลยนะว่าผมมั่วผมทำไม่เป็น
ดูเต้ปรุงดูเต้ปรุงหวานเค็มนำ
การทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูก
ไม่มีผิดไม่มีถูก
ใส่ไป
ใช้คำพูดได้เลย
เออเฮ้ยพอแล้วอันนี้พอเมาไหม
ได้มาแล้ว
อยากเมาไหม
ไม่เอาไม่เอาเมาอีกหน่อยเชื่อกูเชื่อกู
เดี๋ยวให้นะให้ชิมก่อน
ระหว่างนั้น
ทรงชิมดิ ผ่านไหม
ว่าอร่อยนะ
เราเก่งอยู่แล้ว
ว่าโอเคนะ
โอ้ไอ้แบงค์เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อไปคลุกนะครับผม
แล้วก็มีแค่หนึ่งอ่ะเนี่ย
ไม่แล้วก็มี
สปาเกตตี้แต่เขาต้มเส้นแล้วเราแค่ผัด ผมหยิบเนื้อไปเลย
กินเลยครับ
อันนี้คือ diet 90 วันใช่ไหม30 วัน
โอ้90 วันแข็งมันก้อนหินแล้ว
แบงค์พูดมากว่ะ
มันกล้าจับเนื้อนะแต่มันไม่กล้าจับปลาแตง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 
เก็บดีกว่า
เราจะย่างเนื้อก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาจุดเตากันเลยจุดยังไงไม่รู้เดานะว่ามันจะต้องเปิดก่อน อ้าว
แล้วก็ให้ไฟเผาถ่านจนติดก่อนแล้วก็ค่อยดับไฟครับ
ได้ครับมาสปาเกตตี้เหรอบอกเลยว่าสปาเกตตี้พริกแห้งผมก็ไม่เคยทำครั้งแรกนะแต่ว่ามันคงไม่ยากหรอก
นี่ก็ได้ที่ไข่
มาเดี๋ยวเราไปผัดเลยดีกว่า คือที่นี่คืออุปกรณ์เขาครบไงแล้วไฟที่นี่แบบคือมันแรงมาก
ตอนนี้ร้อนมากเลย
คืออันนี้เดี๋ยวเรารอถ่านให้มันแบบว่าร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะปิดลงเลยดีกว่า คือมันเสียเวลานี่ดู นอกจากที่เราจะใส่เบคอนแล้วนะเราอ่ะใส่เนื้อไปด้วยคือที่นี่อาจจะไม่มีหรอกแต่เดี๋ยวอาจจะเพิ่มแบบเมนูใหม่ไม่อาจจะอร่อยก็ได้
ว่ารอเสร็จ
ฮะ
กินวันนี้นะ
คือมันไม่ใช่ไข่จริงใช่ไหม
จะได้กินวันนี้ใช่ไหม
นี้ เราย่างให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วดูอันนี้นะ เนี่ยมันไม่สวยเหมือนที่กูคิดไว้วะมาลุ้นกัน
ไม่ทำแบบที่กรอบๆที่เรากินกันนะ เออได้อยู่ได้อยู่ก้อยยังกินเลย
คุณดู
ไม่ต่างเท่าไหร่หรอก
คุณดู คุณแบงค์คุณดู
ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกสูง
มึงว่าไว้ฝั่งไหนดีวะ
นี่
วางโง่ๆนะ
เออวางโง่ๆเลยเยอะ
คิดดีไม่ได้เลย ไปครับ
เก็บตลอด
เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าใครชนะไป
สวัสดีค่ะเข้าสู่การแข่งขันนะเดี๋ยวพอแพ้จะทำการแดก
ทางการ
เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเพราะอันนี้อร่อยชัวร์เดี๋ยวลองก่อน
เหมือนเขาด่ามึงเลย
เหมือนด่าเลย
ไม่วัตถุดิบของที่ร้านมันดีอยู่แล้วไงมันไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้
อันนี้นะครับอันนี้ชื่อเมนู
คนทำก็อร่อยนะจริงๆอ่ะ
นี่เมนูนี้เรียกว่าเมนูหั่น
ต้องปล่อยป่ะแบงค์
ไม่ต้อง
เอาอารมณ์แบบของจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะถ้าแบบ
เออไม่อร่อยก็แบบ
อร่อยอร่อยมาก ขอกินนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ
ตอนแรก
อันนี้คือมึงหิวเหรอ อันนั้นอะไรแบงค์
อันนี้คือ
present หน่อย
พี่เซน
ลาเวลลี่หรือเรียกอย่างว่าเกี๊ยว
ลาวิโอนี่ ลาเวโอลี่
ลาเวลนี่ นั่นแหละสักอย่าง
มันเป็นลาเวโอลี่ที่ปกติแล้วเขาเอามาผัดกับครีมซอสใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้คือพี่แบงค์อ่ะไม่ได้ปรุงครีมซอสเลยเว้ยแบบสักนิดเดียวงั้น แต่ว่าข้างในอ่ะเขาปรุงมาแล้วก็เลยเดี๋ยวมาดูว่ามันจะกินได้ไหม
ไม่หิวหรอก
โอ้โหแบงค์น้อง
ลาวิโอลี่ของร้านเขาอ่ะมันปรุงมาแล้วเว้ยมันก็เลยอร่อยมากแต่ว่าถ้าตัดออกไปอ่ะตัดไปชิมแค่ซอสอ่ะใช่ซอสคือไม่มีรสชาติอะไรเลยเฮ้ยแต่ว่าแป้งอ่ะสุกพอดีเลยนะ
อ๋อ อ๋อซอสเหลือแต่ซอส อ่ะไปต่อ
เยี่ยมยอด โอเคอันนี้ก่อนนะอันนี้ของไว้สุดท้ายอันนี้ของสุดท้าย
เสียงน่ากินเลย ขอมัน
ของมันดี
อันนี้ก็คือเหมือนจานแรกเลยต้องทำอะไรเลย มันอร่อยอยู่แล้วอันนี้ดีกว่าอันนี้ตัวเด็ดเลย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำร่างแล้วล่ะ
เพิ่งรู้ว่ามันมีกรรมวิธีการทำอาหารที่ทำลายรสชาติวัตถุดิบได้
ไปแล้วแบงค์
ไม่รู้สึกถึงเนื้อเลยแล้วก็เค็มมากพี่แบงค์เค็มมาก
เอามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
โอเคโอเค
เอ็มมา
ฝั่งนี้หน้าตาดีมากอ่ะ
อาหารเหรอ
เด็กมันกินไม่เป็น
ขอบคุณครับ
อันนี้
present หน่อย present หน่อย present หน่อย
เดี๋ยวพี่แบงค์
อันนี้เนื้อโคเอ็นไปกินร้านบุฟเฟ่มาร้านหนึ่ง
ใช่
แล้วได้ reference มา
ก็เลยมาทำตาม
แต่เขา
ยังเคี้ยวมันพี่แบงค์ไม่หมดเลยอ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยให้คะแนนการจัดจานอะเต็ม10ไปเลย ดูดีดูดี
คุณแบงค์เฮ้ยคุณแบงค์ฟังความคิดผมด้วยดิ
คุณแบงค์คุณแบงค์
มึงทำมาเถอะ
น้องเขาบอก10อันนี้เป็นเนื้อไดเอทครับผมของทางร้าน
สันนอกไดเอท30 วัน ย่างแบบเตาถ่านมีเดียมแร
อันน่ะ
โอ้โห
พูดเหมือนมีรู้เรื่อง
มันน่าเกลียดมาก
ได้อยู่วะ
ได้อยู่ได้อยู่พอมันหั่นหนามันแบบ
อันนี้เต้ present หน่อย
อันนี้คือตอนที่ไปญี่ปุ่นใช่ปะคือไปกินกับซุงแต่คือที่นู่นอ่ะจะแห้งกว่านี้นะแต่นี่มาเป็นน้ำซุปเลย
ไม่อันนี้เราไม่รู้สูตร
แต่นี่หัดทำครั้งแรกลอง
จอดเลย
ปึ๊บจิ้มหน่อยนี่อันนี้ไข่เน้น
อร่อยมาก อะไรที่กูไม่ได้ทำอร่อยหมด
เปิดร้านขายแล้วกู
พี่ปิดร้านเดี๋ยวผมเปิดเอง
อร่อยจริงอร่อยมากความหวานอ่ะมันเหมือนแบบทำให้เนื้อหวานมากยิ่งขึ้นอ่ะแล้วก็แบบพอมันมีตัดเผ็ดนี่ก็เลยชอบ
อันท้าย
พริกแห้งเบคอนใส่เนื้อ
อันนี้เป็นเมนูที่หนูทำบ่อยมากเลยนะเมนู signature ของหนูเลยนะ
ไม่ทำอ่ะหนูไม่ทำอ่ะ
ไม่มีใครเรียกหนูเข้าไปทำอ่ะ
ใน signature หนูเลย
ใช่หนูมั่นใจว่าแบบหนูทำอร่อยที่สุด
ไอ้ไม่มั่นใจเลย อันนี้กูว่าเค็ม
อันนี้กูไม่ได้
ต้องลองดู
อร่อยอยู่นะ
คือเส้นอ่ะมันแบบมันไม่เละเกินไปอ่ะแต่ว่าคือเส้นอ่ะที่เต้ไม่ได้ทำอันนี้ต้องผัดให้แห้งแล้วคือมันแห้งมันก็เลยอร่อยแต่ว่ามันเค็มไปนิดนึงพอกินกับเบคอนมันเค็มไปแต่ว่าจานสวยแค่นั้นแหละ
แบงก์ก็ไม่ต้องพูดแล้วนะว่าใครชนะ
โอ้กูไม่พูดนานแล้วเดี๋ยวดูครับผู้ชนะที่แท้จริงอยู่ข้างหลัง ข้างหลัง
ก็สรุปนะครับว่า ผมก็ชนะ
ใช่หรอ
ธรรมดาธรรมดาธรรมดาเกณฑ์ใครชนะ
ต้องให้น้อง
ใครชนะ
ต้องให้น้อง
ใครชนะ ก็เดี๋ยวให้เขากินกันครับแล้วก็รอที่เชฟทำเดี๋ยวถ่ายดูว่าเป็นไง เจอกัน อันนี้คืออันที่ถูกต้องนะแบงค์
ลาวิอองลี่
กูเป็นสไตล์ไทยไง คือจะไปเรียนแบบทำไมในเมื่อเขาทำอยู่แล้วเดี๋ยว
นวลเลยหน้าเนี้ย
โอเคครับผม
ใครชนะใครชนะใครชนะ
ใครชนะ
ใครชนะ
ถ่าย14
ทีมนี้ชนะค่ะ
สุดยอดครับผม คืออันนี้เป็นทีมงานหน้าที่คืออะไรนะเบตเตอร์เล็ต
ให้กำลังใจ
เบตเตอร์เล็ต
สรุปแล้วทีมเต้กับซุงชนะ
ครับผมก็ธรรมดา
เราก็ไม่ได้แพ้อาหารมัน
เราก็อร่อย
ไม่มีคำว่าถูก
ตัดสินยากมากสูสีมากตัดสินยากมาก
คือจริงๆที่เนี่ยคือวัตถุดิบเขาดีแหละปกติไอ้ซุงอ่ะซื้อเนื้อมาที่บ้านปาร์ตี้เนื้อ
คือซื้อพี่เขาบ่อยมากก็คือสั่งมาเยอะแล้วก็แบบเขาก็ถามสั่งมาไปทำอะไรอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกว่าไปถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้เขาก็เลยรู้จักแล้วบอกว่าอันนี้ร้านเขาเพิ่งเปิดได้
เดือนเดียว
ก็บอกว่าอ่ะ มาลุยทำอะไรก็ได้ก็เข้าทางเลย
มาหน่อย คือผมว่าจริงๆนะ คือตอนแรกมากะจะเต็มที่เลยแต่เห็นเนื้อเห็นอาหารเขาแล้วแบบไม่กล้ามาเล่นเลยคือแบบ
ของเขาดีใช่ใช่ของเขาดีเอาง่ายคือถ้ามาก็คือจะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนสายบัว
พรีเมียมจริงๆคือโคตรพรีเมียมเลย
แต่ต้องจองถ้าไม่จองไม่ได้กิน
ใช่แต่ต้องจอง
เชฟจะต้องเตรียมวัตถุดิบให้เราด้วยมันจะมีเวลาของเขา
เพราะว่าเจ๊
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
ตัวเอง
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
โอเคครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
มือคัดกล้องด้วยมือคัดกล้องด้วย
ยังไงอะคัดนี้เหรอ คัด